จักรวาลกำลังทำงานให้ฉัน ในคลิปวิดีโอนี้ ครูเนยรวบรวมเอาคำพูด affirmations ของคุณ Abraham-Hicks แปลและเรียบเรียงให้เป็นคำพูดที่เข้าใจง่าย และสามารถฝึกพูดตามได้ง่ายๆ มาฝากกันค่ะ ซึ่งวิธีการใช้ affirmation ให้ได้ผลลัพธ์สูงสุด เมื่อฟังแล้ว ให้คุณพูดตามไปด้วย ตั้งใจฟังทุกๆคำพูดที่คุณเปล่งออกมา คิดตาม และเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นไปได้ และมันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ ถ้าคุณพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ จักรวาลกำลังทำงานให้ฉัน จักรวาลกำลังทำงานให้ฉัน ฉันรายล้อมไปด้วยพลังงานดีๆ และผู้คนดีๆเสมอ ฉันรายล้อมไปด้วยพลังงานดีๆ และผู้คนดีๆเสมอ สายตาของฉัน มองเห็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดีได้ตลอดทั้งวัน สายตาของฉัน มองเห็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดีได้ตลอดทั้งวัน ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันอยู่ในโลกที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันอยู่ในโลกที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ โลกของฉันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ โลกของฉันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ฉันจินตนาการถึงชีวิตในอุดมคติของฉัน และฉันเห็นว่ามันเกิดขึ้นจริง ฉันจินตนาการถึงชีวิตในอุดมคติของฉัน และฉันเห็นว่ามันเกิดขึ้นจริง ทุกอย่างที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉัน ทุกอย่างที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉัน จักรวาลนี้เต็มไปด้วยศักยภาพอันยิ่งใหญ่ จักรวาลนี้เต็มไปด้วยศักยภาพอันยิ่งใหญ่ ฉันเป็นคนมีวินัย ฉันเป็นคนมีวินัย พลังงานดีๆรายล้อมอยู่รอบตัวฉัน พลังงานดีๆรายล้อมอยู่รอบตัวฉัน ฉันเชื่อมั่นในจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในจักรวาล ฉันอนุญาตให้มหาปัญญาหลั่งไหลมาสู่ตัวฉัน ฉันอนุญาตให้มหาปัญญาหลั่งไหลมาสู่ตัวฉัน ฉันเข้าถึงมหาปัญญาอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ฉันเข้าถึงมหาปัญญาอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่น ฉันตื่นขึ้นมาอย่างกระตือรือร้น และต้อนรับวันใหม่ในทุกๆวัน ฉันตื่นขึ้นมาอย่างกระตือรือร้น และต้อนรับวันใหม่ในทุกๆวัน ทุกๆวันคือวันที่มหัศจรรย์ของฉัน ทุกๆวันคือวันที่มหัศจรรย์ของฉัน ในทุกๆวัน ฉันมองเห็นสิ่งดีๆ ที่อยู่รายล้อมตัวฉันเสมอ ในทุกๆวัน ฉันมองเห็นสิ่งดีๆ ที่อยู่รายล้อมตัวฉันเสมอ ในทุกๆวัน ฉันสังเกตเห็น และดึงดูดผู้คนดีๆ เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ในทุกๆวัน ฉันสังเกตเห็น และดึงดูดผู้คนดีๆ เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ฉันห้อมล้อมไปด้วยผู้คนที่เป็นพลังงานดีๆให้กับฉัน ฉันห้อมล้อมไปด้วยผู้คนที่เป็นพลังงานดีๆให้กับฉัน ฉันสนุกและโชคดีที่ได้พบเจอผู้คนดีๆรอบตัวฉัน ฉันสนุกและโชคดีที่ได้พบเจอผู้คนดีๆรอบตัวฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันประสบความสำเร็จในทุกด้าน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันประสบความสำเร็จในทุกด้าน ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นความมหัศจรรย์ที่จักรวาลส่งมาให้ ฉันตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นความมหัศจรรย์ที่จักรวาลส่งมาให้ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ในทุกพื้นที่ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ในทุกพื้นที่ ในโลกนี้มีความมั่งคั่ง เหลือเฟือ และมากพอสำหรับทุกคน ในโลกนี้มีความมั่งคั่ง เหลือเฟือ และมากพอสำหรับทุกคน ฉันมีความสุขที่ได้มีชีวิตอยู่ ฉันมีความสุขที่ได้มีชีวิตอยู่ ฉันมีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ ฉันมีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ จักรวาลคอยดูแลฉันเสมอ จักรวาลคอยดูแลฉันเสมอ จักรวาลคอยสนับสนุนฉันอยู่เสมอ จักรวาลคอยสนับสนุนฉันอยู่เสมอ ฉันเป็นนักให้กำลังใจตัวเองเสมอ ฉันเป็นนักให้กำลังใจตัวเองเสมอ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันใจเย็นกับตัวเอง และรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมเสมอ ฉันใจเย็นกับตัวเอง และรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมเสมอ ฉันรักและดูแลตัวเองเสมอ ฉันรักและดูแลตัวเองเสมอ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันประสบความสำเร็จ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ฉันยินดีต้อนรับความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันยินดีต้อนรับความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันต้อนรับความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันต้อนรับความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันต้อนรับความสำเร็จในชีวิตของฉัน ฉันต้อนรับความสำเร็จในชีวิตของฉัน ฉันต้อนรับความสุขเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันต้อนรับความสุขเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเปิดรับความรักดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเปิดรับความรักดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันมั่งคั่งจากภายในสู่ภายนอก ฉันมั่งคั่งจากภายในสู่ภายนอก ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเปล่งประกายฉายออร่า ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเปล่งประกายฉายออร่า ฉันมีความสุขมาก ฉันมีความสุขมาก ฉันรู้สึกขอบคุณมาก ฉันรู้สึกขอบคุณมาก ฉันซาบซึ้งกับสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิตของฉัน ฉันซาบซึ้งกับสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิตของฉัน Yes จักรวาลกำลังทำงานให้ฉัน Yes จักรวาลกำลังทำงานให้ฉัน ถึงตรงนี้ ครูเนยอยากให้คุณใช้เวลาสั้นๆตอนนี้ รู้สึกขอบคุณตัวเอง ขอบคุณพลังอันยิ่งใหญ่ที่มีอยู่ในตัวของคุณ และด้วยความรู้สึกขอบคุณนี้เอง คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้จักรวาลทำงานให้กับคุณอยู่เสมอ จงใช้ความรู้สึกขอบคุณนี้นำทางนะคะ ขอบคุณในทุกๆสิ่งที่คุณมีอยู่ แล้วคุณจะยิ่งได้รับเพิ่ม สำหรับใครที่ชื่นชอบและอยากให้ครูเนยทำคลิปแบบนี้ออกมาอีก พิมพ์คำว่าไปต่อมานะคะ รักพวกเราทุกคนนะคะ ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้เจอกันนะคะ